ฝ่ายตัวเองไม่ตรวจ ไม่สนใจด้วย เขาจะรับเท่าไหร่ยังไงเป็นแบบไหนนะครับถือเงินผ่านหน้ามันไปมันก็ไม่สนนะครับมันเฉยๆเออแต่ถ้าเป็นฝ่ายตรงข้ามแล้วโอ้โหกระโดดลากคอเลยนะล็อกคอเลยอ่ะ ล็อกคอเข้ามาตรวจสอบอ่ะ คิดดูกันแล้วกัน แน่นอนไหม เอฟ ซี แน่นอนนะ เออจะว่าสองมาตรฐานก็ว่ากันนะนะ มันไม่ละมันไม่โต้เถียงด้วยหรอกเรื่องนี้นะครับกี่มาตรฐานมันก็ไม่สน แต่มันก็จะทำอย่างเงี้ยตลอดมา เออ คือ สร้างแบบเนี้ยสร้างสถานการณ์ขึ้นแบบเนี้ยนะก็จะทำตรวจสอบมันก็จะตรวจสอบอยู่เงี้ย เออหลายๆครั้งหลายๆเรื่องราวด้วย เรื่องยิ่งเป็นเรื่องการเงินยิ่งตรวจสอบละเอียดนะลง detail ด้วย เออได้มาตรงนี้เท่าไหร่ เอ่อรับเงินเข้ามารับเงิน เอฟ ซี มาสร้างตรงนู้นสร้างตรงนี้ มันก็เข้าไปตรวจสอบ เออว่ารับเท่านี้ทำไมไม่สร้างต่อเพราะอะไร เออชี้แจงให้มันทราบหน่อย อ่าเนี่ย เออต้องชี้แจงให้มันทราบนะรับเงินมาแล้วแล้วไม่สร้างต่อเนี่ยนะ ต้องรายงานด้วย เอ่อทำทำเขียน report กลับมา มารายงานให้มันทราบว่า เอ่อ เพราะอะไรถึงไม่สร้างเห็นไหมล่ะเออตอบได้ไหมไม่ตอบมันก็จิกอยู่งั้นแหละ เออเอาเงินเข้ามาต้องสร้างสิ เออต้องโชว์ผลงานต้องสร้าง นะ เขียนรายรับรายจ่ายมาซื้อวัสดุเท่าไหร่นะครับ เออแมทกันไหมที่ได้มาน่ะอะไรอย่างเงี้ยเห็นไหมตรวจสอบโอ้โหนะละเอียดมากยอมรับเลยโอ้โหขนาดมันไม่ได้เรียนบัญชีนะเนี่ย <laughs> อ่ะมาเรียนเคมีมานี่เนี่ยนะ อ่ารังสีนะเรียนรังสีนะเออรังสีไม่ดีตรงไหนเนี่ยเห็นไหม มันชัดเจนไหม เอฟ ซี นะโอ้โหนะแอดว่ามันงงมากงานนี้นะ เออเป็นนักตรวจสอบนะครับ มันตรวจสอบมานานแล้วล่ะไม่ใช่เพิ่งตรวจสอบนะเออชี้แจงให้มันด้วยนะครับเรื่องโน้นเรื่องนี้อ่ะแต่ว่าเวลาของมันนี่มันไม่ มันไม่ชี้แจงนะ จำได้ไหม เอฟ ซี ตอนที่รับบริจาคอ่ะ อ่าของอ่าป๋าช่างแม่งอ่ะนะตอนนั้นอ่ะ ที่มันเปิดรับบริจาคแล้ว แล้ว อ่าพอเสร็จสัตว์เรียบร้อยแล้วมันก็ไม่ได้มารายงานให้ทราบนะไม่มีเงียบเงียบกริบเห็นไหม ว่าได้เท่าไหร่ส่งไปให้ญาติเขาเท่าไหร่แล้วญาติเขามันรู้ได้ยังไงว่าอยู่ตรงไหนที่ไหนยังไง เออก็ไม่บอก ฮะ ไม่เห็นพูดอะไร มันบอกว่าถ้าได้เงินมาเนี่ย มันจะทำการส่งให้ญาติ ของป๋าเออ ขนาดเราอยู่ฝั่งเดียวกันแท้ๆนะเรายังไม่รู้ว่าญาติเขาอยู่ที่ไหนเลย เออแล้วมันรู้ได้ยังไงวะเนี่ยเห็นไหมล่ะเออมันก็ทำชี้แจงรายงานมานะว่าเออเนี่ยนะมันแต่มันก็ไม่พูดเลยนะมันก็เงียบไปเลย แต่มันก็ไปทวงเขาอยู่ดีว่าไหนบอกว่าจะทำบุญ หาเขาไง ไม่ทำเลยสักทีนึง บอกว่าจะทำบุญหาทุกวันนี้ก็ยังไม่พูดถึงมันว่างั้นมันก็จี้อยู่ เออรับปากไว้แล้วถ้าไม่ทำก็จะจี้อีก นะ มันก็จะเป็นอย่างนั้น เออหรือรับเงินเข้ามาแล้วไม่ทำเนี่ยมันก็จะจี้อยู่อย่างนั้นเหมือนกัน เออรับเงิน เอาไป เอ่อให้ทางวัดนะครับ เอ่อต้องชี้แจงให้รายละเอียดให้มันรู้ด้วยว่า เอ่อรับมาเท่าไหร่ สุทธิเท่าไหร่แล้วก็ส่งเข้าวัดเท่าไหร่ เอ่อต้องชี้แจงให้มันทราบ ถ้าไม่ชี้แจงมันจะจิก เออมันจิกยิ่งกับไก่นะจะบอกไว้เลยนะจิกจิกแล้วจิกอยู่นั่นแหละนะครับ จิกแล้วตี <laughs> เอ่อวันนี้จิกเท่านี้ใช่ไหมวันอื่นมันก็มาจิกใหม่เรื่องเดิมๆ เอ่อจนกว่าเราจะรำคาญถ้าเรารำคาญเราก็ด่ามันไปนะครับเออด่ามันไป ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวมันก็มาจิกใหม่ ด่าด่าได้ด่าไปกูจิกอยู่เรื่อยๆเนี่ย ก็เรียกว่าทิ้งระยะจิก เออมันจะเอาให้ได้ไงมันจะเห็นให้เห็นข้อเท็จจริงให้ได้ว่า ต้องชี้แจงให้มันได้เออว่าได้เอาไปจริงหรือไม่ไปเงินมันหายไปตรงไหนตัวเลขมันมันไม่แมทกันมันว่างั้น โอ้โหมันชี้แจงนะ อ่าไม่ต้องถามนะครับว่า ว่าแต่ละงานของมันเนี่ยที่มัน ได้รับงานมาเนี่ยมันทำโดยเคร่งครัดแหละพูดง่ายๆเออไม่ให้ขาดตกบกพร่องเลยทีเดียว เรื่องการตรวจสอบ ตรวจสอบแบบเข้มข้นมาก อ่า ทุกเม็ดทุกสตางค์ <laughs> เออเห็นไหม จี้แม้กระทั่งเปิดรับบริจาคใหม่ๆก็จี้ จี้จนกระทั่งปิดรับบริจาคแล้วก็ส่งคืนให้ทางวัดหมดมันก็ยังจี้อยู่เหมือนเดิม เอ่อเพราะว่าตัวเลขไม่แมท ที่มันจี้อยู่เนี่ยคือตัวเลขไม่แมทกันเอ่อไม่ลงตัวพูดกับภาษาบ้านๆน่ะไม่ลงตัว พอไม่ลงตัวก็ให้ อ่าคนที่รับบริจาคออกมา ออกมาชี้แจงว่า เพราะอะไรทำไมถึง นะ ถึงตัวเลขมันไม่แมทกันไม่ดิฟกัน เอ่อทางนี้เขาก็บอกว่า คนที่เขาโอนมาเขาโอนมาช้า เอ่อเพราะว่าชุดแรกเนี่ยโอนไปก็คือส่งให้วัดไปหมดเรียบร้อยแล้ว <laughs> แต่ มันคนที่โอนมาช้าก็คือส่งที่หลังแต่ไม่ทำคลิป อ่าเห็นไหมแต่ไม่ทำคลิป อ่าไม่ทำคลิปก็เงินมันก็หายไง เออไม่ชี้แจงสตงไง เอฟ ซี เออไม่ชี้แจงไงมันก็ทวงสินะครับจิกอยู่งั้นไง ต้องชี้แจงเออ นี่แหละ เอฟ ซี นะครับ ไม่ได้นะ ต้องรายงานชี้แจงให้ทาง ทางนี้เขาทราบนะครับเขาจะได้รายงาน อ่าเบื้องบนต่อไป ระดับอ่าเจ้าหน้าที่ระดับสูงต่อไป เป็นอย่างนั้นนะ เอฟ ซี ถ้าเป็นอย่างนั้นก็จะเป็นอย่างเงี้ยมีปัญหาตลอดไม่เข้าใจเหมือนกัน อ่าแม่น้องจากเดนแม่น้อยจากเดนมาร์กนะครับสวัสดีครับผมนะครับ นี่ เอฟ ซี นะ อ่า ใช่ครับคุณอำพรฝนตกนะช่วงนี้ ก็ตกก็ไม่ได้แรงหรอกนะครับตกป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กมันก็เสียงดังหน่อยนะครับคุณธนากรนะครับสวัสดีครับผม อ่า ร้อยตีหญิงนะครับ ร้อยตีหญิงนะสวัสดีครับผมนะครับ นี่นะ <laughs> โอ้มันตลกจริงๆแหละงานนี้นะครับ คุณจริยานะครับสวัสดีครับผมนะครับ เออ <coughs> ทักทายนะครับ เอฟ ซี เนาะก็ว่ากันไป บอกแล้วนะครับ แต่รายงานมันต้องเป็นลายลักษณ์อักษรนะครับมันต้องให้เห็นอ่าตัวเลขไง เออไม่มีตัวเลขเนี่ยมันก็ไม่อยากเชื่อนะครับเพราะว่าต้องเป็น เอกสารเนี่ยไปพูดปากเปล่ามันก็มันก็ยังจิกอยู่นะนะ เอฟ ซี นะยังจิกอยู่ คุณดวงแขฟังอยู่ฟังอยู่ค่ะนะครับแดงอ๋อนะครับผม เออมันก็ยังจิกอยู่ พูดง่ายๆว่า ถ้าฝั่งตรงข้ามกับมันเนี่ยมันตรวจสอบละเอียดเลย บอกตรงตรวจสอบละเอียด ไม่ว่าจะเป็น สร้างพญานาคนะครับมันก็ต้องตรวจสอบถ้าทุกวันนี้มันก็ยังพูดอยู่นานๆจะมาพูดขึ้นมาทีนึงว่า เงินมันขาดหายไปช่วงหนึ่งนะครับเงินมันหายไป เออคือไม่ชี้แจงให้มันรู้อ่ะ มันก็จะจิกอยู่งั้นแหละ เออจิกอยู่งั้นแหละ แต่ไม่รู้ว่าเขาอยู่ในตำแหน่งไหนของสตงไงเราก็ไม่รู้ว่าเขา เขาอยู่ในตำแหน่งหน้าที่ตรงไหนยังไงแต่รู้ว่าเขาตรวจสอบ เข้มข้นด้วยนะครับ ตรวจสอบเข้มข้นมาก ถ้าเป็นฝั่งตรงข้ามนี่ละเอียดเลย checklist นี่ไม่ต้องถามเลยเป๊ะเป๊ะ เออ แม้แต่รับเงินมาเอามาสร้างห้องน้ำเนี่ยถ้าไม่สร้างมันก็จะจิกอยู่งั้นเห็นไหม เมื่อไหร่จะสร้างสักที ได้เงินมาเนี่ยไม่เห็นสร้างสักทีนึงมันว่าอย่างนั้น เออ เนี่ยมันต้องสร้างได้แล้วนะ เออได้เงินมาเท่านู้นเท่านี้ แต่บอกตัวเลขด้วย แต่ไม่สร้างสักทีนึง เออจนกระทั่งเงินจะหมดไปหรือเปล่า โอ้โห รายละเอียดนี่เป๊ะมากนะครับ เป๊ะเวอร์ เออ เห็นไหม ทุกเม็ด บอกได้เลย ทุกเม็ด เออ ละเอียด ได้เงินมาสร้างนู่นสร้างนี่แต่ไม่สร้างนะครับ ไม่สร้าง เออ เงินไปไหน ชี้แจงด้วยว่าอย่างนั้นนะ <laughs> โอ้โห เป็นไง ละเอียดไหม เอฟ ซี โอ้โห ทำงานนี้พูดง่ายว่าได้โล่สิ้นปีมีโอกาสได้โล่ อืม ได้รับความชม ได้รับไอ้คำชมเชยจาก อ่า หัวหน้า ว่าทำงานได้ดีมาก เอาใจใส่แก่หน้าที่อย่างเคร่งครัดที่สุดนะครับ เออ เป็นตัวอย่างของพนักงานที่ดีเด่นมากว่างั้นเถอะ กัดไม่ปล่อย <laughs> ยิ่งกว่าพิทบูอีก เอฟ ซี นะ เออ กัดไม่ปล่อยจริงๆ แน่นอนไหม ชี้แจงมา ขาดตกแม้แต่บาทเดียวนี่ โอ้โห จิกอยู่นั่นแหละ เออ แต่ฝั่งตัวเองไม่เคยนะ ไม่เคยเลย เออ เขาก็ เขาก็เคยรับบริจาคเยอะแยะนะ ฝั่งตัวเองเนี่ย รับบริจาคเงินเข้าวัด แล้วก็เอาเงินผ่านบัญชีตัวเองด้วย เออ เงินผ่านบัญชีตัวเองด้วย แล้วก็ไปเบิกมาให้วัด เห็นไหม แต่เขาก็ไม่พูดนะ ไม่พูด ว่า อ่า ได้เท่าไหร่ ไม่ถามด้วย ว่าได้เท่าไหร่ เอ่อ โอนมา เอฟ ซี โอนมาเท่าไหร่ ส่งให้วัดเท่าไหร่ เขาไม่เคยถาม เหมือนกับปิดหูปิดตา เออ ปิดหูปิดตา ไม่ ไม่สนใจ แต่ถ้าเป็นฝั่งนี้เนี่ย โอ้โห จิกทุกวัน ถ้าไม่ตอบนะ จิกทุกวันอยู่งั้นแหละ จนกระทั่งเขาทนไม่ไหวเขาเลยด่าเลย <laughs> เอาทนไม่ไหว เขาบอกว่ามึงแน่จริงมึงก็มารับบริจาคสิเนี่ย มาช่วยเหลือหน่อย เออ สร้างลานนู่นสร้างนู่นสร้างนี่ไม่เห็นมาทำเหมือนว่างั้น เออ อ่า หลวงพ่อขาดเงินอยู่หลายหมื่นเนี่ย เออ มาสร้างเลย เขาว่างั้นน่ะ เห็นไหม เออ มันไม่สนไง เรื่องบาปเรื่องบุญเนี่ย มันไม่เคยทำหรอก ไม่ คงไม่สนใจหรอก แต่ที่สนใจก็คือ มันเป็นผู้ตรวจสอบ หน้า หน้าที่ของมัน ขนาดเขาไม่ได้แต่งตั้งมัน มันยังเสนอตัวเข้ามาตรวจสอบเลย เอฟ ซี <laughs> นะ เออ ไม่ ไม่รู้ว่าทำเกินหน้าที่หรือเปล่านะ ขนาดเขายังไม่แต่งตั้งเลยนะ มันเข้ามาตรวจสอบเลย เป๊ะๆเลยเห็นไหม เออ แล้วขาด ขาดสักบาทก็ไม่ได้ด้วย ละเอียดนะ คนเนี้ย เอ่อ ต้องมีทั้ง อ่า เอกสารนะครับ ชี้แจงมาด้วยนะครับ ไม่ใช่พูดแต่ปากเปล่า ต้องมีชี้แจงด้วยเอกสาร แล้วก็มีสลงสลิป การโอนเงินด้วย เอ่อ เอามารวมกัน แล้วก็บอกตัวเลขสุทธิมา มันจะหักดิฟด้วยกันว่า อ่า ส่งเข้าวัดเท่าไหร่ เออ รับมาเท่าไหร่ แล้วส่งเข้าไปเท่าไหร่ เห็นไหม โอ้โห ไม่ได้ละขาดตกแม้แต่บาทเดียวนี้มันจิกอยู่นั่นแหละ จิกจนเบื่อ พวกเนี้ย คนที่ คนที่โดนมาตรวจสอบนี่เซ็งเลยนะครับ เซ็งเลยแหละ อืม มาแล้ว ลูกมาแล้ว อ่า อ่า นะ อ่ะ เงียบเลยมึงอะ เงียบ เงียบไป นี่คุณอมรานะครับ สวัสดีครับผมนะครับ ก็ว่ากันเนาะ ตอนนี้ก็ มีไม่มีประเด็นนะครับ มีปัญหานะ <coughs> เรื่องอื่นนะครับ เรื่องการตรวจสอบ บอกแล้วว่าอย่าให้มันรู้นะครับ ถ้ามันรู้เนี่ย นะ ถ้าทำอะไรเงียบๆ ถ้ามันไม่รู้เนี่ย มันก็ไม่มีปัญหาหรอกคนพวกนี้นะ มันก็ มันก็มาสอบไม่ได้นะ แต่ถ้าทำอะไรให้มันรู้ในโซเชียลเนี่ย โอ้โห มันจิกอยู่งั้นแหละ เอฟ ซี อ่า จิก นะครับ หาเรื่องหาราวต้องชี้แจงรายละเอียดต้องครบอะทุกเม็ดด้วย เพราะฉะนั้น อย่าทำอะไรให้มันรู้นะครับ ทำอะไรให้มันเห็นไม่ได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง การเงินยิ่ง ยิ่งไม่ได้เลยนะครับ แม้แต่เรื่องกิจกรรมภายในครอบครัวมันยังตรวจสอบเลย เออ เห็นไหม